คะแนนบ่มีแท้ๆก็ลงน้องใหญ่เนาะทงเนาะโอ้ปลาปลาเฮ้ยเห็นได้เห็นเห็นเขาตกปลา
เออ ปลาปลาปลา ปลาคอปลาคอเดี๋ยวอ้อมมาไว้ไว้เด้ เอออ้อมไปทางนั้น
บ่ได้แล้วคอยว่าบ่ได้แล้วออกแล้ว
เดี๋ยวอ้อมไปทางนั้นแหละ
เขาบ่ล่ะ
บ่ฮู้บ่เข้าบ่เข้าบ่ฮู้ แต่ก็น่าจะเข้านะ
บ่เข้าก็แล้วไป
ออกแล้วปะนาย
รอด
ออกแล้ว บ่ทันซ้ำ ลูกปลายังอะนะ
บ่ทัน
ใช่เลย
ใช่เลยอ่ะทิ้งมาแล้วก็
เสียนี่
โอ้โกยไม่ใช่นี่ดิ มาสองมือผูก ไข่เด้
นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ มันก็เก็บเขียดอะนะเอิ้นเขียดยังนะลืมเลย เขียดยังปะนางเขียดแต่แอก
อันนี้
เห็นบ่
เขียดซ้าย
เขียดทรายเขียดทรายบ่
แต่ว่ามันมาลงหน้ามันเป็นเขียดแตกมันห้องเอ็ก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 
นี่ลูกปลาดุกนี่
เอ็กเอ็กเอ็ก
ปลาอย่างน้อยอะดิ
ใช้แม่มัน
เอาไปปล่อยอยู่น้องเฮา ไปปล่อยอยู่น้องเฮา
มันอันนี้ก็เพิ่งเปิดเลยแม่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หนูก็ท้องอัน
FC กันเมื่อสุขุสุคนเนาะบ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ทางสาวดวงแล้วก็น้องธงปะนางเนาะก็พากันมาสอนเนาะ มาสอนละหวกสอนกุ้งนี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาสอนมื้อนี้ก็มาสอนอยู่เตาถ่านเนาะโดย เฮาก็พากันมา3 คนเนาะผู้ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวกำลังสิพากันลงสอนเนาะโดยบ่ฮู้ว่าสิมีปิ้งบ่หรือบ่เนาะ แต่ค่ะพ้นตกนี่ค่ะทางสะดวกแล้วกับปานางยังบ่ได้มาสอนจากเถื่อเนาะเถื่อนี่เป็นเถื่อแรกเนาะที่สิลงสอนกุ้งอยู่บ่อนนี้เนาะโดย เดี๋ยวเราไปหับไปส้มนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ทางปานางกันย่างมาแต่ป่าสบายดีน้องธง
ไปสบายดี
โดยน้องธงบ่สิเป็นผู้ลงสอน
จับก่อน เฮาก็ได้มา
<laughs>
เอาเกี่ยส่งให้เฮาไป
ทางนี้มาแต่ไซเด้ทางนี้เนาะ
ทางนี้ก็ไปเขาห่มเขาง่อยแล้วมันฮ้อนแดดน่ะ
ก่อนเพิ่น
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดีทุกคน
ก่อนเพิ่นสิลงสอนกะเพิ่นกะดินโตแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง
มันฮ้อนเนาะ
<laughs> ทางปานางเพิ่นกะ
แม่นบ่
มันฮ้อนวะ
มันฮ้อนเนาะ
แต่เช้าแต่เสียบ่พากันสอนเนาะตอนนี้ก็สิฮอด 11 โมงแล้ว
ไม่แต่เช้าก็เฮ็ดเวียกเนาะ ตอนนี้ก็ท้องแห้งแล้วเนาะทงเนาะ
<laughs> ท้องแห้งแล้วตอนนี้
ต้องแห้งแล้ว
เลย
มาเดินดู
เหมือนกันนะ
เอาเปิดไมค์
บอกเอ่ยนะเองก็ได้
เปิดไมค์
โอเคไปแล้ว ถือขู่ไปน้ำตี้เบื้องหนึ่งนะเฮ้ยบ่มีมือนะเด้
นี่คือครูอีกบาท
แม่น <laughs> สะดวงจับกล้องหมดสองหน่วยเลยเนาะบัดนี้
สบายดีกล้องเขาเน่
โอ้สบายดีมาเด้อมาลงน้องน้ำกันทุกคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กองพื้นเลยเห็นท้องแห้งแล้วมันนี่ก็สิหาแนวกินได้มันนี่
<laughs> โดยมื้อนี้สะดวงก็จับกล้องให้น้องธงเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
อันนี้ก็แยงของแม่เนาะ
อันนี้ก็แบบเป็นแยงของแม่น้องธงเนาะสะดวงไปเอามากับน้องธงเมื่อกี้นี้เนาะ
สิได้คุมลูกคุมเมียวะไป
ขึ้นทางใดทางหน้าบ่
โอ้แจ้ผม
โอเค
ไปทางไหนกระสานข่อยแล้วข่อยสอนไหม
<laughs>
แล้วแต่ข่อยสิไปก็
ว้าวแนวนี้แหละอันกระเจ้าอันหลายคนเลย
แล้วแต่ข่อยสิไปก็แล้วนะท้องเนาะ
<laughs>
คะแนนบ่มีแท้ๆก็ลงน้องใหญ่เนาะท้องเนาะโอ้ปลาเฮ้ยเห็นได้เห็นเขาตกปลา
เนี่ย ปลา คอเดี๋ยวอ้อมมาไว้เด้ เอออ้อมไปทางนั้น
บ่ได้แล้วคอยว่าบ่ได้แล้วออกแล้ว
เดี๋ยวอ้อมไปทางนั้นแหละ
เอาบ่ล่ะ
บูฮูบ่เข่าบ่ฮู้ แต่ก็น่าจะเข่านะ
บ่เข้าก็เรียกไป
ออกแล้วปะนาง
รอด
ออกแล้ว บ่ทันซ้ำ ลูกปลายังอะนะ
บ่ทัน
บ่ทันบ่เคย
ลูกปลาเค็งนี่นะอ่ะขึ้นบกก่อน
ป้ามีแต่
เอาขึ้นนังกะบ่
ขึ้นนี่ก่อน
เอาลูกปลาคือหลายแท้
ลูกปลาเค็งนี่
ป้าขอเห็นหัวโตเนาะ
ลูกปลาเข็งจับเอาไปเลี้ยงปลาเข็ง
เอาลูกฮวกลูกฮวก ลูกฮวกกบได้นี่
นี่ลูกปลาเข็งนี่นะ
เอาเลยลูกฮวกนี่
บ่ปลาขอแม่มึงก็บอกว่าทง
ปลาเข็งหรือปลานิลวะ
ตัวใหญ่หนึ่ง
เอาน้ำใส่ในนี่ในขู่นี่น้อยหนึ่งทง
ปลาเข็งหรือปลานิลวะนี่ปลาเข็ง
นี่
นี่ลูกฮวกกบตัวบักใหญ่หนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าปลาเข็งค่ะ
นี่เอาจับลูกฮวกกบขึ้นมาดู
ปลาขอตัวใหญ่ถึงกินนี่นะบ่ทัน
ลูกฮวกกบเนาะเป็นตีนหมดแล้วปะนางสิขึ้นหมดเลย
เดี๋ยวเนาะลูกปลาเข็ง
เออก็ให้มันขึ้นให้มันออก
อูกินเนาะได้หลายนี่ เต้นเลยน้องทงนี่นี่
เอาโกยอิ่มน้ำ
ลูกยังเสียนี่
ลูกฮวกกบ นี่ปะนางเอาไปปล่อยลงอ่ะนะเจ้า
ลูกปลาดุกได้นี่นะตัวน้อยๆนึงนะ
เอาละหวกฮะละมันแดด <laughs>
นี่กำลังมันเป็นตีนไหมทง
นี่นี่นี่ปลาดุกตัวนี้นี่นี่
ลูกปลาดุกน้อยนี่นะ
เดี๋ยว
เอาไปปล่อยใส่น้องปะนาง
หลายตัวอยู่
เด
สองตัวสาม
บ่
ซองตัว
ตัว
อยากได้
นี่นี่ตัวนี้
เดี๋ยวได้บ่เป็น
เดี๋ยวบอดมือปะนางค่ะไก่นี่โปเบื้อง
นี่
อันหนึ่งพอ
ผู้เบื้องนะก็มีสองตัวปะนางในมือเจ้า
อันหนึ่งมันของไทยอันหนึ่งมันของลาวไม่ใช่นะไม่ใช่บ่อเดียว
น่าเดี๋ยวบอดมือปะนาง
จับเอาหน่อยพ่อปะนาง
นี่นี่ลูกปลาดุกค่ะสองตัวนะ เห็นบ่ปะนาง นี่ตัวแดงๆทางนะนี่สองสามตัวหัวลูกปลาดุก
อันนี้ฮะ
จ้า
โอ้ยเวียนให้มันใหญ่เอาแม่เพลูกแม่ลูกเอ้ยปล่อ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 ย
เดี๋ยวมันก็แห้งดอกอยู่ในนี้นะ
โอ้ยเดี๋ยวก็พ้นตก
บ่ได้แมงเหนียวเนาะแมงเหนียวแมงอัตตาแซ่บได้ออกกิน
น้ำบ่ได้อ่างอยู่ในนี้นะตัวมันก็แห้ง
ใช้น้ำร้ายแท้ถือให้มันคุ้มเด้อเดี๋ยวสิพาลงบ่อใหญ่
ถือ
ก็
ให้น้องทงเป็นผู้ถือ
บ่ได้หลายได้นี่นะ
ถือไปเลย
สิพาอันนั้นสอน
ป้าบ้านลงสอนมึงอีกนะมันก็อยู่แถวนี้แหละปะ
นี่นะมันเข่านี่แหละ
ขอมันกินนี่
เชื่อชิมเจ้ากระซ่อนอ้อมไปอ้อมมานี่เด้แกงไปแกงมาจัก3 บาท
ไปพุ่นต่อเฮาบัดนี้
ขามันดีนะขาเขาขาดีนะ
<laughs>
จมเลยได้ไหมจมเลยได้วันนี้ล่ะจมเลยเด้อพี่น้องเอ้ยไปนั่งจมแล้ววันนี้
โอ้แต่กระเบิ่งสุดฮะเน่ใส่เต็มสุดพุ่นน่ะ สิไปลงขี้ต้มบ่ได้ <laughs> ว่าหยอกปะนางก่อน
มาได้เฮ้ยพักแหวนแกงทำไม มึงที่เขาเห็นยังมันเบิ่งนี่
มันเขา
มื้อนี้ก็แดดแดดทั้งแดดทั้งร้อนเนาะมื้อนี้
แม่สวิงได้ละล่ะข้ามเลยยกมันดู มันเข่าบ่ หน้ามันบ่เลิกมันก็เป็นไปสี่ละ
มันร้อน
บ่มันหลุดปั๊บปั๊บปั๊บ
ไปอ้อมไปที่พุ่น
โง่มาพี่โง่มาพี่ตี้
บ่เขาบ่อยากไปน้ำเจ้ามีเรื่องมีหยัง
อ้าว เอาไปหั่นแล้วสาวบ่อยากมาน้องข่อยแล้วไปทางนั้นแล้ว
เจ้าอยากมาก็มาที่ พาไปที่เจ้าลงน้ำที่
เพราะแม่งกระเบื่อลายแท้ อุ้ยลูกกบพุ่นน่ะ
ไม่ก็เอาลงจำดินนะอันนี้ตายมันคือเป่ามันอยู่นะค่ะ
โซนใกล้ๆเตาถ่านเนาะมื้อนี้กะ
บ้องนะเฮ้ย
ทางนั้นเพิ่นก็เฮ็ดหัวหวานก้าเนาะทางนั้นเนาะ
ฮ่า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  เลิกเด้ จำอีปีคุณเด้น้องนี่ ยังนี่ไว้
บอกไผบอกหาบ่
ห่าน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 จะเมาแต่เทลม โอ้ย ยังไม่ไว้กูหันนี่ นี่คือนี่ เบื้องหน้าคะแนนบ่ได้กูสิพาลงน้องใหญ่มึง พากูเปียกแล้วมันนี่ฮะ
ลงไปให้หน้าอยู่หลุมพุ่นแล้วบัดนี้
พูดอีปู
เอาบ่อีปูนี่
แม่งตับเต่าโหเอาแม่มันสิบิน
หักงามมันออกละมันเสียนะกะละหวก
แม่งตับเต่าก็ออกลูกข้างเล้งเป็นตะเซิงก็คือแม่งตับเต่า
ปะนางปะนาง เป็นยังมันคือออกลูกทางหลัง
เล็กแล้ว
นี่ลูกกบน้อย มีตีน
ขึ้นไปนี่เก็บบางหญ้าซอยข่อยนี่เด้อบางหญ้าหลายหลาย
ไม่ใส่หอยหัว มันเป็นตีนมาแล้วหวกเนาะ
มันขึ้นอิงแมงอัตตานี่ตัวนี้นี่นี่นี่ปะนาง นี่เด็ดตัวเขียวๆหน่อยๆนี่
มันตาดีเด้
นี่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 เด็นี่
นี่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 
โอ้
เหนียวแมงอัตตาอกงง
เอาอันนี้แมงนาตา
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แมงอัตตาเหนียวแต่เหนียวเหนียวมันก็เป็นโตตัวนะ ตัวยาวๆค่ะเด้ ดูว่าจะเอิ้นแมงล่อผายบ่ตัวนะ
หนึ่งรอบพอ
เอิ้นคนละแบบได้
มันเป็นยังมันคือห้อง คงกูห้อนหลังอ่ะกูอยากโดดน้ำเลย
โดดนะแม่ สอนอีกบัดนึง
กูว่าสอนนี่นะไปสอนเอากุ้งอยู่น้องกูดีกว่า กูห้อนหลัง
น้ำลายมันสิถือบ่ สอนอยู่นี่ก่อนแล้วจังไปน้อง
ฮะ มันบ่มี
ตั้งไว้ก่อนบ่หรือว่าเจ้าอันนี้
ปีน
อีกหอบหนึ่ง
นอนหนึ่งวะ วนมาวะ
กวนไปกวนมานี่นะ
ปีนดู
เสียงรถไพ่อะนะ ได้ยินแต่เสียงอนนท์
เนี่ย ละมันเกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกัน
คือบอกข้าวให้มันสุดเลยเจตัวน่ะ
การสารวันเกี่ยวกันเอออย่ามาอย่ามา
พ่อนพร้อมตี
มันตามปลาคอใหญ่ บ่แม่มันตามหินเลยตามปลาคอใหญ่เลย ขึ้นมานี่
นี่
นี่ได้ละป้านี่
ไปยัง
ปลาเข็ง ปลาเข็งบนน้องธงโอ้ยอีปูลายแถะตำหมักต้อง
นะปลาเข็งนี่นะ
เอาเลยแม่ขู่นี่
มาสิ
อยากได้กบเลยเนาะปะนาง ตัวใหญ่ๆคือเขาสอนตอนนั้นนะ
เด็กเฉพาะมีลูกเนาะมีปลาเข็ง
คล้ายๆกับลูกปลานิ่นเนาะลูกมัน
ก็มาต้องเลยทง บอนเฮาเอาไหม
บ่หลอดไปเอามือหนานางหน่วยบักใหญ่หนึ่งหวานหวานมือนะ
กินแล้วก็เที่ยวเข้าห้องน้ำ
เออตัวโซขาขาวอีก
เอาคือกัน
<laughs> อ้าวบ่มีแล้วหวกบ่น้องนี่ เอาน้องนี่บ่บัดนี้
น้องได้
เอ๊ะ
นี่
แล้วก็ไปลงน้องนั่นอีก
ไปซะ
ลงชิดเทือเช้าเทือเดี๋ยวไปหาข้างนี้
มื้อนี้ก็หากินเนาะ ไปก็บ่ถือหอนแยงเนาะ ทางบ้านก็เสียงแซ่ๆอยู่จะเข้าเป็นหยังกัน
ผักขะแยงบ่มีเนาะอยู่นี่ อยู่ให้หน้าอยู่หลุมกำลังเกิด
ที่ไหมทงที่
สอนแต่พุ่นขึ้นมาพี่เลยล่ะ
เพ่งนางยังต้อง เปิดมือวันค่ะ หัวลานมัน ออกแบบเป็นคนเปิด
สารวันแรก ไก่นะมั้ง
ขายคำแรกไก่
สารวันขายคำแรก
อัตตปือแดนงามอ่ะนะฮะ ลักแด้ยังมีอยู่ประจังนอนางไม่กระเบื่อลายแท้
วัน เบิ่งเด้อ นี่เป็นอีปูค่ะ
ถ้าอยากได้น้องนั้นนะขายยังเลย
น้องในอีกบ่
มื้อนี้บ่ได้มาสอนเอาอีหยังเด้อพี่น้องเอ้ย มาสอนไอ้ปูว่าสภาพป้านางกับเมื่อยแล้วล่ะ
<laughs> แต่งหน้ามาบักงามๆหนึ่งบ่มาสอน
เอามา ฮะ
<laughs> ว้าแต่งหน้ามาบักงามๆหนึ่งมาสอนบ่
เอา มาสอน
มันต้องเห็นเลยยามมันต้องมากิน
อยู่ไสอยู่บ้านห้างบ่
พอเห็นแล้วต้นมันแต่ว่ามันไกลอยู่เด้อ
อยู่หันดา
อยู่บนถาดบนเฮาอยู่
นี่นะบ้านห้างนี่ก็มี ทางขึ้นเฮือนลาตีนี่
ได้จะโทรว่าสอนกิน อยู่แคมเด้
ไปผู้บ่ ไปผู้บ่ อนาง
ป้ากันแดดคอยก็บ่อยู่ตัวย่อยมาเลยทง
<laughs> กันแดดฮะ
กันแดดก็บ่อยู่ว่าย่อยไปในเหือหมดพี่น้องเลย
ไปทางไหนต่อมาเนี่ยน้องนั่นต่อปะ
ไปทางหน้าบ่ แต่ก่าวทางหน้าก็มีเลย
มีบ่ มีว่าน้ำปะ
มีน้ำหักธงใจญี่ปุ่นเลย
เอาไว้หันละ
บ่เป็นหยังนอกเนาะ
ผู้ใดโทรมาก็รับแล้วเด้อ
หลักมาเด้อ
บ่แม่นทองเงินทองคำดอกเจ้าทรัพย์
<laughs> แม่นบ่
เอาไปเบิ้ลเนาะ
เดี๋ยวสอนแล้วจักหน่อยก็สิเอาแยงไปส่งแม่น้องธงเพิ่นเนาะ
ใส่งอมงอมเลย ลงเลย ยเจ็บตีนเลยพี่น้องเลย
นวดมัน ไปที่สอนเอาอีปูปะเอาลงมัน
มันจะอยู่ให้กูบ่
เอาสอนไม่ได้อันไหน
เป็นอีปูไหม
เบิ่งเนี้ยจึงเจ้าจับแยงมาถึกนะ ปีนขึ้นทง
เฮ้ยจับแยงปีนตับพวกเขาได้หลานเอ้ย ป้าป้าป้าเป็นน้องใหม่จับแยงก็บ่ถึกแล้วขึ้นนะ
ไปลองอยู่ก็ได้
บัดท้ายลงไปสอนอยู่น้องเนาะ
บ่มันสิได้กินเนี่ยนี่
ถ้าบ่ได้น้องนี่
อันนี้สอนเอาอีปูตำมักต้องอันนี้ค่ะ
โอเค
นะเอาลงกันไหม
โอ้ยบ่ทันได้ฮอดบ่เห็นบ่จังจะอาจารย์จังจังจะ
<laughs> อย่าเร่งป้าน้องธงป้าสมาลมคักไทน้องอันนี้
พี่มาทางนี้
หัวใจเด้อ
ป้านางกาเราเขียวเขียวเนาะพุ่นน่ะ
เจ้าไว้ฮอดข่อยไว้เข่านี่ติ
ไม่ฮ้อนไหน
เจ้าไว้เล่นข่อยไว้เข่า
อยากถือให้ได้อันนี้กะ แต่ว่าถือบ่ได้
ไปต่อเลย ส่งใส่ส่งขวาเลย
เกี่ยวเกี่ยวแล้ว มันคือบ่มีป่าเนาะ
มันบ่มีแต่ใดมาน้องตัวนี้
แลน แลนแล้วแม่ก็นั่ง
กำลังแล่นอยู่
ได้บ่
นี่
อ้าวเขียดหานาง
อีหยังนะ
ลูกเขียด
กบน้อย
ละหวกละหวก
อีหยังนะ
โอ้ยเขียดเขียด
อีหยังนะเต้นอยู่เทิง
ละหวกก็มีอะนางนี่ละหวก ละหวกเขียดหน้ากับละหวกกบโอ้ยไปมืดเลยเขียดก็
ไม่ใช่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผู้ทางหลังก็สีหาโตผู้เต้น
จะมาปล่อยให้ปลา
นี่ปะนางนี่ดากนี่
ไป
เต้นอยู่นี่
อย่าไปแม่เขาแย่งเลยกะ มีบ่ทม
ละหวกอะไรนี่ เก็บเอาเลยละหวกเขียดหน้านะกะ
เห็นหน้าแล้วมันมีแต่ขี่นะทมเนาะ
คือกันหมดเลยตัวใดกะ
ปลาดุกคือมันหลายแต่ว่าลูกปลาดุกหน่อย
แม่มันก็บ่มีเนาะ
แม่มันก็อยู่นี่แล้วคนเอาบ่ได้สิ
มันหมุดบ่
เนาะขี้ตุ่ม
กำลังใหญ่ตัวนี้
เนี่ย
เห็นไหม
เอาเมื่อปล่อยเซนบ่อเจ้าบ่ทง
เอาใส่บ่อเจ้าแล้วมันจะมัน
บ่
จะมีหลายตัว เสียดเบิด มันกินกัน
กบข่อยแล้วสิกินตัวน้อยเพิ่น เอาไปตัวใดกินบ่ได้ก็บ่ต้องกินมันเด้อ เอาไปปล่อยใส่น้องสะเฮานี่
มาเอื้อสิเก็บมา เอื้อสิเก็บ
เอาไปใส่น้องช้ารวมเขาไหม
โอเคตอนนี้ก็เปลี่ยนกันกับใบดองแล้ว
แดงมันแดงไปหมด
อุ้ยนี่ลูกกบนี่ ฮักแข็งบ่
เจ้าเบิ่งคักๆได้แม่นบ่ลูกกบ
ลูกกบ ว่าคือเอื้อยบ่หูกบ
เขียด
ใส่โลดอย่าหักมันนะ
มันกระเต้น
ใส่แน่
เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงบ่หรือว่าจังได
ให้เขาหักแข็งหักคาเอง นิสัยบดี
ลูกกบกำลังสิใหญ่
ของไผนอกมัน บ่เมากระเทลง
ใช่เลย
ใช่เลยอ่ะทิ้งมาแล้วก็
เสียนี่
อะโกยนะใช่
นี่ดิ
มาสองมือผูก ไข่เด้
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ มันก็เก็บเขียดอะนะเอิ้นเขียดยังนะ
ลืมเลย อันนี้
เขียดยังปะนางเขียดแตะแอก เห็นบ่
เขียดซ้าย
เขียดทราย
เขียดทรายบ่
แต่ว่ามันมาลงหน้ามันเป็นเขียดแตกมันห้องเอ็กเอ็กูเอ็ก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 
ล กปลาดุกนี่ มาอย่างน้อยอะดิ
ใช้แม่มัน
เอาไปปล่อยอยู่น้องเฮา ไปปล่อยอยู่น้องเฮา แมงดาบ่มีเนาะ หลายอยู่ ลูกปลาเข็งแบบนี้
มามันนี่ก็สิให้น้องดวงเนาะลงมานี่
ลงใส่
ป้านางก็เมื่อยเลย
ลงน้องใหญ่ผมว่า เออน้องใหญ่ได้อยู่ น้องตัวนั้นเลย ส่วนกุ้งเลย เอาบ่ลูกปลาดุกนี่
เอาไปสิปล่อยใส่น้องนั่นเนาะ
เอาลงมุดขู่เลยเนาะลงน้องนะ เอาแต่กุ้งดิ
มันนี่ก็น้องดวงก็ถือผ้าแยงเด้อมัน
บ่เด้อเฮาคือคู่
นะ เจ้าถืออันใดแน่จะสิถือนะ
คือคู่ เครื่องจะเปื้อนแล้วปะนาง
เนาะ
ยังแต่เฮายังสิได้เปื้อน
โอ้ยหูจักไปสิก็นั่งอยู่ห้องแอร์แล้วก็สิบ่มาให้มันเปื้อนเนาะ ใจหลายเลย
โอ้ยแพงแพงแพง โอ้เบิ่งห้าสิกระโตะให้
ไปลูกอันปลาดุกน้อยละหลายดิ
กระโตะเลยเอาลงไปล่างน้องได้จะถือเด้
ที่ไปลงน้องใหญ่คนแล้ว
ทุบๆไปเลยจ้ะ เอ้เบิ่งห้าหลัง
ก็ต้องล่างนะผู้เกิดไปอยู่ผู้
บ่ เอานี่
บันนี้กะป้านางกะสิ สวัสดีทุกคนเด้อมันนี่สิไปลงน้องใหญ่เลย ไปเลยได้บันนี้เจ้าของเขาบ่ทันปิดคลิปกะป้านางปิดก่อน ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อสิติชม
<laughs> ปะนางเอ้ย
นานแล้ว
ถือจ้ะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้สะดวงกับสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ FC สุขุสุคนเนาะ ที่ติดตามคลิปสะดวงโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ กับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้สะดวงน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จากคลิปนี้สะดวงก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดีปะนางน้องธง สบายดีทางไกลเลยบัดนี้ เฮากับสีพากันไปสอนกุ้งอยู่หนองไก่เตาถ่านผู้เนาะเพราะว่าเฮามาสอนอยู่นี่มันบ่มีเนาะ ได้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะได้น้อยหนึ่งเนาะ ได้แต่กระปู บ่ฮู้ว่าไปสอนกุ้งก็สิได้หรือบ่เนาะโดย